คุณฟ้าโอ้โห แม่ตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับนึกว่าเครื่องจะดีเลยซะแล้ววันนี้
มีเสือปะจระเข้จริงๆเลย
โอ้โห นี่คุณฟ้านี่มีคนขับรถมารับด้วยเหรอครับเนี่ย
แต่ว่าบอยอะฉันเดินมา ไม่เห็นแล้วมันไม่มีรถ
อ้าวไม่มีรถแล้วทำไมมีพวงมาลัยมาล่ะ
ไปขำตอนบ่ายไป
เช้าอย่างนี้ดีกว่าสดชื่น
โอ้ไอ้หนวดหลอมแหลม ขนหน้าแข้งฉันเยอะแกอีก
โอ้โห ไอเนี้ยสาขาย่อยเว้ยจะดูสำนักงานใหญ่ไหม
นี่แกหมายถึงผมแกใช่ไหม
ถูกต้องแล้วสิ อะไรเนี่ย
คุณฟ้าครับ
ค่ะ
กรุณาช่วย ปาฐกถาให้เขาฟังหน่อยครับว่าผมเป็นอวัยวะส่วนไหนของคุณฟ้า
อุ้ยไม่ต้องบอกก็รู้เห็นหน้าก็รู้แล้วไอ้เนี่ยก็คงจะเป็นเนื้องอก หรือไม่ก็พวกไส้ติ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือลึกๆลงไปก็อาจจะเป็นลิซซี่ อย่าให้พูดลึกกว่านี้เลย
อะไรลิซซี่
ลิซซี่ดวง เป็นส่วนไหน
ถ้าฟ้าบอกว่าฟ้ามีแฟนแล้วเนี่ยคุณเฉาจะเลิกตามฟ้าไหมคะ
นี่คุณฟ้าอย่าบอกนะครับว่าไอ้หน้าลกคนนี้เป็นแฟนคุณฟ้า
พี่เท่งเป็นแฟนฟ้าเองค่ะ
สุดท้ายแล้วคุณฟ้าก็เก็บความในใจไม่อยู่คุณฟ้าต้องสารภาพใช่ไหมครับผม ได้ยินชัดเลยไหม ไอ้อับเฉา คุณฟ้าเขากำลังเก็บเงินเก็บทองเพื่อมาสู่ขอฉันตามประเพณีไทยดั้งเดิมแต่โบราณโบราณ ฝ่ายเป็นสามีต้องอยู่บ้านเย็บปักถักร้อยพวงมาลัย คุณฟ้าครับ ขอมือหน่อยครับผม คุณฟ้าจะเสียเวลาทำไมครับกับไอ้เสลดแห้งเนี่ย ผมว่าเอาเวลานี้ กลับบ้านดีกว่าครับคุณฟ้าครับ
ขอตัวนะคะ
ฟ้า เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ไม่เชื่อ ฉันไม่ยอมแพ้มันหรอก คุณฟ้ารักไอ้หน้าลกนี่ได้ แล้วน่ารักอย่างฉันทำไมคุณฟ้าจะรักไม่ได้ ฉันไม่สนหรอกเว้ย
ข้าวผัดฉันได้แล้วนะเท่าไหร่
อันนี้ไม่ใช่ของพ่อมหาหรอกค่ะของลูกค้าคนอื่น
อ้าว งั้นก็อันนี้อะเด
ไม่ใช่อันนี้ก็ของลูกค้าคนอื่นค่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ยรอนานแล้วแหมลูกค้าเยอะจริง โอ้โห นี่ถ้าเห็นว่าอ้าว
เต้นนี่เฮ้ยนี่ เจ๊รับสายสักทีดิโอ้มัวแต่เต้นอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็ไม่ได้ผัดหรอกข้าวเนี่ย
เออ แหม
สวัสดีจ้า ข้าวผัด2 กล่องนะ ได้จ้า ฮะ รีบเหรอเดี๋ยวรัดคิวให้เลยจ้ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีโคโยตี้นี่รอตั้งนานแล้วจะมารัดคิวได้ยังไง
แหมฉันไม่รัดคิวพ่อมหาหรอกจ้าเอานี่พ่อมหารีบแล้วก็ไป
เท่าไหร่
จ่ายตังค์ฉันด้วย
เท่าไหร่
70
รู้ได้ไงว่าพกมา70เนี่ย
ก็พ่อมหาเข้ามานี่70ฉันไม่ทอนพอดี
เนี่ยสั่งข้าวเช้านะจะไม่ได้กินตอนเย็นนั่นแล้วเนี่ยแหม
ปู
อะไร
นี่ไหนๆเรามาถึงตรงนี้แล้วเราไปทักทายพี่บิน น้ำใส
ดีเผื่อจะได้มีอะไรติดไม้ติดมือไปบ้าง
ใช่แล้ว
แหมนี่ฉันเหมือนพ่อเองทุกวันแล้วนะ ไม่มีการห้ามปรามปู่เลยแหมไป
คุณฟ้า ทำไมรีบปล่อยล่ะครับ
คือ
โอ้โหนี่ไปบังคับอะไรคุณฟ้าเขาเนี่ย
อะไรบังคับอะไรโอ้คุณฟ้าแหม่เพิ่งจะมาเขินบอกเลยครับบอกชาวซอยบอกให้เฉยรู้เลยครับว่าเราคบกันอยู่ นี่ แล้ววันนี้ใช่ว่าจะมีแต่พวงมาลัยให้คุณฟ้านะครับ ตั๋วหนัง2 ใบคุณฟ้า
เออ
โอ้โหเงินซื้อข้าวยังไม่มีจะซื้อเลย มีเงินซื้อตั๋วหนังโถ่
คุณแท่งไปดูกับคุณเฉยดีกว่าไหมคะคือฟ้าอยากพักผ่อนนะคะ
คุณฟ้านี่แหละครับการพักผ่อนดูหนังคือการพักผ่อนคุณฟ้า นะครับผม
<laughs> ฉันเดาไม่ผิดเลยนึกอยู่แล้วเชียวว่าไอ้หมาฟันเหยินอย่างแกไม่ใช่แฟนคุณฟ้า
โอ้ คุณฟ้าพอมีตังค์สัก 30,000 ไหมครับ
เออจะไปทำอะไรคะ
ผมจะไปดัดฟันหน่อย ถูกปรามาสอย่างนี้ผมเถียงไม่ขึ้นเลยเนี่ย
เป็นแฟนกันจริงแล้ว
เออ พี่เท่งคะคือฟ้าเปลี่ยนใจแล้วค่ะอยากไปดูหนังมากเลยค่ะไปเลยไหมคะ
ดูบ่อยเหลือเกินโอ้วันนี้ผมอยากพักผ่อนวันนี้คุณฟ้า
เออไปดูหนังเถอะนะคะ
นี่ เล่นตัวทำไมเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนใจหรอก
ไปละไปคุณฟ้าไป
ค่ะ
แหมวันนี้หนังดีด้วยที่เถิดเทิงซีนีเพล็กซ์นะฮะ เรื่อง Love Me Love My Dog รักฉัน รักหมาฉันด้วย ที่นั่งแถวหน้าเลยนะครับคุณฟ้า
ค่ะ
E6 E7 สำหรับแกอยู่นี่เล่นอีเมลแล้วกันไปคุณฟ้าไป
คิดว่าฉลาดแล้วเหรอไอ้เท่ง <laughs> คงจะดูไม่มีความสุขหรอก
ต้องหายาปราบวัชพืชให้คุณฟ้าใช้นะ ท่าทางเขาจะคันนะเนี่ย ทั้งสองตัวเลย
นี่เพนทำงานมันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้บ้า
เฮ้ย แล้วมาด่าน้ำใสทำไมอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นน้ำใสเพนเขาตอบพี่จ้ะ
เอา
อ้าวสวัสดีเด็กๆ
อ้าวสวัสดีค่ะปู่มหา
อ้าวปู่สวัสดีครับ
เพื่อนปู่มาซื้อข้าวก็เลยแวะมา
อ๋องั้นปู่มหาจะทานเลยไหมคะเดี๋ยวน้ำใสไปเตรียมถ้วยชามมาให้
โอ้ไม่ต้องแวะมาทักทายเฉยๆ โอ้งานคงยุ่งนะไม่ได้สนใจอะไรกันเลยนะ อะไรอ่ะ เมื่อคืนฝันดีไหม
ฝันร้ายนิดหน่อยอะ
ฝันว่าอะไร
ก็ฝันเห็นพี่บีนนั่นแหละ
บ้า อะไรเนี่ยปะโถเอ้ยนึกว่าทำงานกันหนักที่แท้คุยกันเองเนี่ยนะ
ฮะ คุยกันเอง เอ้าก็อยู่กันแค่นี้ทำไมไม่คุยกันเองเลยเรา
แม่ปู่ก็ความสนุกมันไม่เหมือนกัน
เอ้ยปู่ว่ามันจะยุ่งยากนะ อะไรเด็กสมัยนี้คุยกันทางนิ้วเหรอ
แหมปู่มันก็ไม่บ่อยขนาดนั้นหรอกครับปู่อยากลองดูไหมครับจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวมันลองดูโอ้ไม่เอาอะของปู่นี่ไม่ต้องมาพิมพ์ไม่เสียเวลาหรอกคุยกันเลยมีอะไรก็คุยกันเลย
โธ่ปู่แต่บางทีก็อาจจะเข้าท่านะอย่างเช่นถ้ามีวัยรุ่นอยากที่จะปรึกษาอะไรปู่จะได้ไม่ต้องเดินทางไปเจอกันที่วัดไงก็คุยกันตามเน็ตได้เลยไง
เออใช่ถูกของเกี้ยงเนาะถ้าอย่างนั้นน้ำใสก็จะได้แอดปู่มหาไปด้วยไงเพื่อนๆคงจะฮือฮาน่าดูเลย
เฮ้ย คือฮาที่ปู่ เออเว้ยน่าสนใจดีเหมือนกัน
ไม่ใช่
ฮะ
ฮือฮาที่มีคนแก่ขนาดนี้เล่นอินเทอร์เน็ตด้วยไง
มันจะชูดลงไปนู่นเลยแหม ทำก็แก่ต้องทำก็แก่แล้วตะกี้เห็นพูดอะไรอ่ะมีองค์มีแอดคาราบาวเล่นด้วยเหรอ
โอ้ยปู่นี่ปู่ไม่ทันกับเด็กยุคนี้จริงๆเลยนะเฉยเฉย
อะไร แน่แน่หลอกว่าแกล้งว่าปู่โอ้โธเอ้าก็ได้ มาแต่เอาของง่ายๆหน่อยนะเพราะปู่เรียนรู้ช้า
พี่บินสอน
ได้เลยครับปู่เดี๋ยวผมสอนให้ครับผมไม่ยากเลยครับนี่ ขั้นแรกครับขั้นแรก
ยังไง
เราต้องสมัครอีเมลก่อน
อะไรอะอีเมลที่วัดอะเยอะเลยอีเมล
โอ้ยไม่ใช่อีเมลแล้ว อีเมลคือจดหมายทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้
ใช่ครับอีเมลเขาเรียกว่าอีเมลครับอ่ะเริ่มแรกอันดับแรกเราต้องหาชื่อที่ไม่ซ้ำใคร
ชื่อไม่ซ้ำใคร กอไก่กอไก่มันเป็นกาลกินีไม่ดีเอาจอจานดีกว่า แต่จริงๆแล้วฉันเกิดเดือน 7วันจันทร์ปีจอ แม่กำลังคลอดอยู่ที่ศาลเจ้า คือว่าถามหลวงพ่อดีกว่าเอาชื่ออะไรดี
ไม่ต้องขนาดนั้นครับ
ต้องหลวงพ่อเป็นสิริมงคล
รู้แล้วเอาชื่อมหาเนี่ยแหละมันไม่ซ้ำใครหรอกไม่มีใครมีหรอกชื่ออย่างเงี้ยมันเชย
เลยเอาไว้สมัครให้ปู่สิ
สมัครให้
อ๋อแล้วระหว่างรอเก้งสมัครกับปู่ต้องคิดไว้เลยนะว่าจะถ่ายรูปท่าไหนเพราะว่าในเนี้ยต้องใส่รูปลงไปด้วย
อย่าไปถ่ายท่าไหนทำไมเราก็ปู่เตรียมบัตรประชาชนมา
เขาไม่ใช่กันแล้วรูปอย่างนั้นน่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เขาต้องถ่ายรูปแบบแอปแบล
แอปแบล
ยังไงไม่เข้าใจแอปแบล
น้ำใส
น้ำใสแอปแบล
นี่บ้าง นี่
เกี้ยง
เกี้ยง ปู่แล้ว
ปู่ดิครับปู่
มีใครคุยด้วยไหมปู่
อะไรวะ